คนที่เกิดราศีเมษครับในวันนี้ครับถือว่าชีพจรนะครับผมลงเท้าไม่ใช่เฉพาะเดินนะครับแต่วันนี้ต้องวิ่งเลยครับอะไรหลายๆอย่างครับมันเหมือนกับว่าต้องทำเดี๋ยวนั้นต้องส่งเดี๋ยวนี้นะฮะมันเป็นอารมณ์แบบนี้ครับเพราะฉะนั้นวันนี้คุณอาจจะหัวฟูพอสมควรตลอดทั้งวันครับคนที่เกิดราศีพฤษภครับแม่วันนี้ครับเป็นวันที่ สบายๆนะครับผมไม่มีอะไรนะครับผมทำให้คุณนั้น ขุ่นข้องหมองใจนะครับมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับความอึดอัดนะครับก่อนหน้าก็ถูกคลี่คลายเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นภาพรวมของวันนี้ถือว่าอยู่ในมุมที่ดีครับคนที่เกิดราศีมิถุนครับในวันนี้ครับมีมุมของความสโลสเลนะครับทำอะไรมักไม่ได้ดั่งใจครับส่วนหนึ่งนั้นมาจากในเรื่องเกี่ยวข้องกับอารมณ์ของคุณนั้นไม่ไปโฟกัสนะกับ งานที่ทำอยู่กับคนรักนะที่ต้องคอยดูแลมันรู้สึกว่ามันผิดแผกแตกต่างไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดจะต้องแก้ไขในเรื่องเกี่ยวข้องกับอารมณ์ของคุณเป็นสิ่งสำคัญครับคนที่เกิดราศีกรกฎครับในจังหวะของวันนี้ครับหน้าบึ้งหน้าเป็นตูดนะครับกอดอกอย่างเดียวเลยในรอบวันนี้นะครับมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับการประสานงานกับคนรอบข้างมุมที่จะทำให้คนรอบข้างเข้าใจตัวของคุณเองค่อนข้างที่จะยากและลำบากนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องแก้ไขในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรู้สึกหรือการชักสีหน้าของคุณก่อนเป็นอันดับแรกครับคนที่เกิดราศีสิงห์ครับในวันนี้ครับถือว่าการกินการอยู่นะครับอุดมสมบูรณ์ครับหลายคนหลายท่านนะครับอาจจะมีโปรแกรมนะครับไปกินปิ้งย่างนะครับหมูกระทะก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ครับถือว่าเป็นวันที่เจริญอาหารมากที่สุดตลอดทั้งวันครับคนที่เกิดราศีกันครับการติดต่อการเจรจาวันนี้ถือว่าอยู่ในมุมที่ดีครับเพราะฉะนั้นคุณสมควรที่จะใช้วันนี้ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการนัดหมายธุระสำคัญจะได้รับคำตอบที่ดีที่สุดครับคนที่เกิดราศีตุลครับในวันนี้ครับถือว่าคุณจะมีโชคที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ครับโดยเฉพาะนะฮะการพูดคุยเจรจาในเรื่องเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ต่างตอบแทนจะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีครับคนที่เกิดราศีพิจิกครับวันนี้ครับรู้สึกว่าไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวนะครับมีพื้นฐานดวงบางคนนั้นอาจจะป่วยอาจจะเจ็บมาก่อนหน้านะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าคุณจะต้องดูแลในเรื่องเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายของคุณมากเป็นพิเศษครับโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวข้องกับภูมิแพ้แพ้อากาศเป็นสิ่งสำคัญครับในรอบวันนี้ครับคนที่เกิดราศีธนูครับเรื่องของการงานมีมุมของความเจริญก้าวหน้าครับงานที่ค้างคาก่อนหน้านะครับจะได้รับการประสานงานและส่ง ให้กับหัวหน้าให้เจ้านายเป็นอย่างดีครับส่งผลให้ในเรื่องเกี่ยวข้องกับนะความรู้สึกของคุณนั้นก็ดีขึ้นตามไปด้วยครับคนที่เกิดราศีมังกรครับมีมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับการใช้จ่ายค่อนข้างที่จะสูงครับในรอบวันนี้ครับบางสิ่งบางอย่างเรื่องที่ไม่สมควรเสียมันก็มีเหตุของการเสียนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องดูแลในเรื่องเกี่ยวข้องกับเดบิตเครดิตให้ดีในรอบวันนี้ครับคนที่เกิดราศีกุมครับวันนี้ครับหน้ามืดนะมีโอกาสเป็นลมนะครับผมหรือบางคนนั้นอยู่ในอากาศที่ร้อนหรือสถานที่กลางแจ้งนะครับจะต้องพึงระวังมากกว่าคนอื่นมากเป็นพิเศษนะครับส่วนพื้นฐานดวงหลายท่านนะฮะในเรื่องเกี่ยวข้องกับการติดต่อการเจรจาประสานงานวันนี้จะเป็นมุมที่ดีนะครับคนที่เกิดราศีมีนครับในวันนี้ครับการติดต่อเจรจาเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ที่ดีที่สุดคือจะได้โชคนะฮะจากผู้หญิงนะครับสูงวัยนะครับผมนะจะเกื้อกูลในเรื่องเกี่ยวข้องกับช่องทางของการหาเงินหรือให้เงินทองคุณเนี่ยเป็นอย่างดีในรอบวันนี้ครับ